สวัสดีครับกับผมชื่อนายธนาคาร ร้องหมอดีครับ เลขที่ 32 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/7 ครับ วันนี้จะมาร้องเพลงเทียนหมีหมี่นะครับผม เทียนหมี หมี่ หนีเซียวตีเทียนหมีหมี่ ฮาวซีฮวนเออไข่ใจสุนฟงหลี ไข่ใจสุนฟงหลี ใจนาลี ใจนานี่เจียนกัวนี่ ตีตีเซียวหงเจอยงสัวสี หัวอีซื่อเซียนปูชี หา ใจมงลี มงลีมงลีเจียวกัวนี้ เทียนมีสีเซียวเตอกวนเทียนมี ซื้อนี ซื้อนี มงเจียนตีจิวซื้อนี ใจนาลี ใจนานี่เจียวกัวนี่ นีตีเซียวยงเจอยังสัวสี หัวอีซื่อเสียงปูชี หา ใจมงลี ครับผมก็ขอจบการร้องเพลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ